การมวยเพื่อครับนี่ ติดตามมาด้วยแบงค์น้อยสอคำเสียนจากบ้านโลครับขอเสียงตบมือดังๆครับ นี่ <laughs> มวยเพื่อมันอย่างนี้ครับพี่น้องมันงาม ม่วนมาม่วนกับเดียวถ้าพอเด้อพ่อโต กับกล่าวขึ้นมาส่วนแล้วครับมวยคู่นี้ครับผมบอกตรงๆว่า โกรธแค้นกันมาเรื่องขี้หมูครับ อ๋อถ้าหากว่าตีกันวันนี้เรียบร้อยจับมือกันเนี่ยวันพุธก็มีอย่างสักอย่างครับนะ ครับและขอบและโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญครับท่านพ่อกำนันสมคิดเงาซองและพ่อกำ ท่านนายก ประพันธ์ปัญญาครับขึ้นมอบพวงมาลัยทั้งคู่เลยครับขอกราบเรียนเชิญครับเป็นมวยเพื่อครับ ขอเสียงตบมือต้อนรับพ่อกำนันและท่านนายกเลยครับผม อย่างนี้กาเนี่ยมันอย่าม่วนอย่างเงี้ยมวยเผื่อ สังเกตถ้ามวยเผื่อมันต้องมีน้ำมันมวยครับ ไปลืมนะครับมวยดีๆอย่างนี้นายกครับพ่อกำนันจัดเถอะ หลังจากนี้ไปเหม็นขี้หมูหรือว่าอย่างไรก็ โอดเอา มวยคู่นี้ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลา ครับและก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสันต้นหมื้อครับ ท่าน นายกประพันธ์ปัญญาและพ่อกำนันสมคิดเงาส่อง กำนันตำบลสันต้นหมื้อครับ ฮะ มอบแจกของรางวัลเลยครับพี่กัน อ๋อแจกก่อน แจกก่อนก็เดี๋ยวโดดลงเวทีหาแชมป์เลย <laughs> ครับมอบเลยครับมอบสีน้ำใจครับจากพ่อกำนันอ๋อพ่อกำนันไปเพิกไอ้แบงค์ ท่านนายกมาทางด้านน้องทาม มาดูน้องทามครับน้องแบงค์นี่ มาแล้วใส่ชื่อว่าแบงค์ปอประมุขแต่ประเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นแบงค์น้อยสอคำเซียน คำเซียนนั่นมาใจไผ่ครับเปลี่ยนป้อมาแน่ครับ ไหว้ครูครับชุดนี้ครูหมู่วิมานฉันและเธอ สังเกตดูมวยเผื่อนะครับว่ามีหันคนครับใส่เตี่ยวดับปิ้นครับพี่น้อง ว่าเล่นมาได้ แบงค์น้อย ส.คำเพียรมุมน้ำเงิน ชกมวยมาแล้ว 80 ครั้ง เดินลงครั้งเดียว นอกนั้นหามหมด ครั้งสุดท้ายเกือบชนะ แต่ยังไม่ชนะ อันนี้เป็นประวัติชั่วๆ ประวัติย่อๆ เปิ้น ทางด้านมุมแดงครับน้องไทม์ นอนนับดาว ตี๋มวยมาแล้ว 90 เตื้อครับ เตื้อสุดท้ายตี๋นก็เจื้อกหัวตั้งเวทีได้ตี๋นะครับ ยกที่ 1 ของมวยเผื่อ ม่วนบ่ม่วนผ่อเน่อ บ่ใจ้ธรรมดานะ ผูกมงคลมาด้วยเฮ้ย ละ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  ผมเสมอว่าน้องแบงค์เตะก่อน ร้อยเอาที่มากองเดียว น้องแบงค์จะเตะก่อน เออ บ่ใจ้ น้องไทม์เตะก่อน เนี่ย เตะคนละที ขวา เดินเข้าหาครับ ศิษย์คำเพียร นี่ มีเด้งดึงด้วย อัลลา อัลลา ระวัง ระวัง ขาซ้ายขวา มัด เอาละครับ มวยเผื่อ ขอบคุณนายก ขอบคุณท่านนายกกับพ่อกำนันนะครับ มวยเผื่อ เอาละ เนี่ย หันเลยยังเนี่ย นี่อยู่ลุ่มเวทีโดนใส่กันเป็นห้า เป็นห้า บนเวทีเอามาแน่ๆ เตะขวา เตะซ้ายขวานี่ ไม่ใช่ธรรมดาเนอะ อนาคตจะได้เป็นกองเชียร์หรือไม่ โอ้โห น้องไทม์โดนหมัดขวา แม่ สังเกตดูดีๆ ครับ น้องแบงค์นี่ โอ้ย ขวา เอาละ เอาแนวมวยมาละ คนยังไม่มวย ทำมาหนุมานถวายแหวน เอาละ เนี่ย เนี่ย โอ้ย มันงานนะเว้ย โอ้โห เตะขวา ต่อยขวา ต่อยขวา โอ้โห ตาย มึงตาย มึงตาย สามเลย เอาละ เอาเข้า เข้า น้องไทม์อย่าหิวเราเว้ย เตะขวา โอ้ย หมัดขวา น้องไทม์ น้องแบงค์ เออ อยู่ลุ่มเวทีรอด้วยกันเป็นห้า เป็นห้า เอาบนเวทียังบอกได้ เอาละ เช็คศอก เอาสับศอกว่ะ ตีเข้ามาได้ เอาละ เดี๋ยวเตะซ้ายเบาๆ ครับน้องไทม์ แบงค์น้อย ศิษย์คำเพียร ต่อยขวา โอ้ กำเดียวด้วยฮะ ผมตีกันเว้ย เตะซ้าย เอาละ น้ำลายเหนียวแล้วบ่ หือ ตีเข่าได้อยู่เฮ้ย ศิษย์คำเพียร เตะศอกขวา เนี่ย หมดยกที่ 1 ม่วนก็ม่วนพอ แบงค์น้อยกับน้องทาม เดี๋ยวขอ เอา ระวังครับ ระวัง ตี้นั่ง ตี้นั่ง ตี้นั่งนักมวย ส.คำเพียรเตะขวา ส.คำเพียรแนมวย ลาเตะขวา ต่อยขวา ส.คำเพียร น้องทามต่อยขวา โอ้โห ใช่แล้ว มีตึงอย่างนอกโหด เอาเลยเฮ้ย ต่อยขวา ต่อยซ้ายได้บ่ รับได้กัน โอ้ มันม่วนเลย ว่าละละ ตีเข้าขวา ตีเข้าซ้าย โอ้โห โดนหมัดขวา กรรมการบอกพักชกต่อ มันม่วนเลยพี่น้อง มวยเผื่อ อันนี้นายกเผื่อให้ครับ แบงค์น้อยกับทางด้านน้องทาม เตะขวา ต่อยขวา รุนแรงหรือไม่ เอาละ วักน้ำใส่กันละ ต่อยขวา หือ อยู่ไหนรอดในการหือ หือเลยครับพี่ ต่อยขวาทีคนละที เผื่อ มวยเผื่อวันนี้ม่วนนะเนี่ย ดู ระวัง ระวัง หั้น ระวัง หั้น ถอยเข้า ถอยเข้า อันนั้นกัน แบงค์น้อยกับหมุนนวมนี่ดิ ต่อยขวา เข่าเราได้อู้ถึงอะ ตีนเราได้อู้ถึงอะ ถ้านายกจะพูดก็ ต่อยขวา หือ ขอเวลานอกหายใจครับ มาได้ไงวะ เตะขวา ต่อยขวา หือ น้ำลายเหนียวแล้วบ่ ต่อยขวา หือ โอ้ นักแบบนี้นะ ต่อยขวา เดินเข้าหา เอาแล้วครับ ก็เดี๋ยวเรามาต่อยกัน มวยคู่นี้มาถึงยก 2 มันยังมันยานเติบเตย กล้าเติบเตย หือ ต่อยหมัด หมัดอย่างเดียวเขียวลุกบ่ หมัดอย่างเดียวเขียวลุกบ่ เตะขวาให้กำหือ เอาล่ะ ม่วนขนาดเลยน้อง โดนถีบซ้ายทีนึงครับน้องทาม ต่อยขวาน้องทาม ทาม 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 จะเป็นลมก่อน ไหวหรือไม่ไหว ถ้าบ่ไหวลงเวที มาแหละเข้ามา หมดยกที่สองครับหมดยกครับหมดยก คู่นี้นายกเปิ้นเพื่อเฮ้อกับพ่อกำนัน ยกนี้เอาได้แต่สองคำเพียนห้ามมาซอยนมเล่นหันเอาแล้วว่าแล้วนะ เตะขวาต่อยขวาเอาละซอยนมต่อ ดุกดิกดุกดิก โอ้ใส่เตะขวามาถูกน้องหายหนูว่าแข้งเตะคำไหนเตะคำไม่ใส่ซ้ายขวา มวยคู่นี้ตีกัน3 ยกครับพี่น้องมวยเพื่อ มาได้เดี๋ยวเอาลูกมาเป็นลม โอ้โหขวาต่อยขวา ต่างคนต่างมาการเหมือนกันนะเว้ย ว่าแต่ ถ้าบ่แน่ก็มาลุกมาโลมาอันนี้ถ้าบ่แน่ก็มาทุบมาลุกของแค่น้อยมาเอาล่ะ เตะขวาต่อยขวา แบงค์น้อยสอคำเพียร เจอกับน้องทามนอนนับดาว เตะขวาติดปลายรวมน้ำบึกเตะซ้ายติดรวมแหมบึก เตะขวาติดรอบติดรวมแหมเตะขวาโอ้โห โอ้โห เตะเป็นการใจเลย เอาละครับ รอให้กันต่อยขวา เอาละ จะลำน้องทามเตะได้5 ดอกติดต่อกันครับทำเอาน้องแบงค์เขินมากันน้องแบงค์โดนต่อยขวา แบงค์น้อยแบงค์น้อยต่อยขวาโดนขวาคนละที ผมว่าปล่อยว่าตีกันจะ5 ยกดีกว่า ต่อยขวาแม่งดักกันคนละทีต่อยขวาที โอ้ก็จะมาช่วยน้องกันเลย เอาละสาวมัดเข้ามาเอาละโดนแล้วเว้ยเอาละเอาละ มวยเฟือครับม่วนกันนะ โคตรเหลียวพอมีครับอ่ะ ยกสุดท้ายครับ นี่อย่างงั้นเข้ามาในเทียบ ต่อยซ้ายหมดยกสุดท้าย หมดยกครับขอเสียงตบมือให้กับนักมวยทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่า ฝ่ายไหนจะกำชัยชนะ ผลปรากฏว่าเสมอกันครับโอ้โห ขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหมาจับมือกันก่อนมาจับมือกันก่อนต่อไปนี้อยู่ทั้งลูกอย่าไปรอใส่กัน ผู้ล่ะทั้งบนมันเป็นยังไงเนี่ย เสมอกันครับ ครับให้รางวัลพิเศษครับ รับรางวัลพิเศษจากพ่อธรรมครับพ่อธรรม รับรางวัลพิเศษนะแบงค์บน200กันนะบอกเขาไม่ใช่ธรรมดาเด้อ ครับขอบคุณพ่อ บุญธรรมอายาวงศ์นะครับและ ครับในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลสันต้นเมฆครับและก็ทีมงานของ สีโมงเงินนะครับจัดมวยคืนนี้นะครับ ครับก็ได้รับความขอบคุณจากท่านนายกประพันธ์ปัญญานะครับพ่อกำนันสมคิด